จากโรงเรียนบ้านว้า โรงเรียนบ้านส้มปล่อย เอาส้มปล่อยครับ โรงเรียนบ้านดงแดง โรงเรียนบ้านบัวหง นี่โรงเรียนบ้านบัวหง โรงเรียนบ้านหัวขัวนาแปะหนองอึ่ง โรงเรียนบ้านห้องขา โรงเรียนบ้านนาทุ่ง โรงเรียนบ้านกล้วยกว้าง โรงพยาบาลห้วยทับทัน บ้านอีสร้อย บ้านหนองหมีหัวดงอ่ะเรียนบ้านหนองปลาคูน โรงเรียนบ้านตาโกน โรงเรียนบ้านหนองม้าอ้าวทำทำโรงเรียนบ้านเสียว บ้านหนองงอก โรงเรียนบ้านม่วง โรงเรียนบ้านหนองบัวดง โรงเรียนบ้านคีติ้ง อนุบาลเมืองจันทร์ โรงเรียนบ้านหาด นะครับ อันนี้เป็นผลงานของโรงเรียนบ้านค้อกำแพง บ้านพงพด โรงเรียนบ้านหนองหัวหมูจากกำแพงวิทยา โรงเรียนอนุบาลอะไร อุทุมพรครับโอ้แก้ว โรงเรียนบ้านทุ่งชัยหนวนสีแก้ว บ้านกรุง บ้านก้านเหลือง บ้านแค่ บ้านแต่ การปลัก บ้านปะอาวบาง บ้านราศีบ้าน แสงเมืองแคน บ้านพึ่งยางเอือด แขมโพนทอง